นักศึกษาสาวผวาหนุ่มปริศนาบุกหอพักส่งเสียงครางแขวนกางเกงในที่ลูกบิดคลิป นักศึกษาเตือนภัยชาวหอหลังถูกชายแปลกหน้าบุกรุกนำกางเกงในผู้หญิงมาห้อยที่ลูกบิดและปีนช่องลมห้องน้ำ ส่งเสียงครางก่อนหลบหนีไป นักศึกษามหาวิทยาแห่งหนึ่งในจอพิษณุโลกได้นำเอาคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดมาเผยแพร่เพื่อเตือนภัยหนุ่มสาวชาวหอพัก ย่านด้านหลังมหาวิทยาลัยหลังจากเมื่อช่วงกลางดึกตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ แปด มีนาคม พบชาวสวมใส่เสื้อฟุตบอลสีน้ำเงินคาดเหลือง กางเกงขาสั้นสามส่วนสีดำสวมใส่รองเท้าแตะ เข้ามาก่อเหตุบุกคุกคุกคามภายในหอพักแห่งหนึ่ง หญิงสาวคนแรกได้ใช้เฟซบุ๊กส่วนตัวโพสต์เตือนภัยพร้อมคลิปวิดีโอจำนวนสองคลิป คือช่วยที่ผู้ก่อเหตุเข้ามาในหอพักและเดินขึ้นบันไดนำเอากางเกงในผู้หญิงสีดำสภาพซักแล้ว มาห้อยที่ลูกบิดแล้วเคาะประตูหลายครั้งก่อนมีทีท่ากล้ากล้ากลัวแล้วเดินลงไปนิสิตสาวคนแรก ได้เขียนข้อความในโพสต์ว่า อย่าออกไปไหนมาไหนคนเดียวตอนดึกๆนะคะทุกคนมันอันตราย เรื่องมีอยู่ว่าเรากับเพื่อนอีกสอง คนออกไปกินโจ๊กตอนกลางคืนประมาณเที่ยงคืนหลังจากกินโจ๊กเสร็จก็กลับหอเลย พอถึงห้องก็นั่งถ่ายรูปเล่นกันแค่แป๊บเดียวก็ได้ยินเสียงเคาะห้อง ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะเสียงดัง แต่พอแง้มม่านดูเห็นเป็นผู้ช่วย เลยถามว่าใครคะถามอยู่สองครั้งแต่ไม่ตอบ สักพักเรากับเพื่อนเริ่มกลัวก็เลยคิดว่าถ้าเป็นคนในหอมาเคาะจริงๆแล้วเราเสียงดังอาจจะมีโพสต์อิทมาแปะ ทำใจอยู่นานกว่าจะกล้าเปิดพอเปิดไปกลับเจอกกน ผู้หญิงที่เพิ่งซักเสร็จแขวนไว้หน้าประตูตกใจมากเพราะมันไม่ใช่ของเรา แล้วถ้าเป็นคนปกติคงไม่เอามาแขวนโดยไม่ใส่ถุง จากนั้นเริ่มกลัวโทรแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าของหอ ดูภาพจากกล้องวงจรตามคลิปข้างล่างนี้เลยเหมือนจงใจขึ้นมาชั้นสี่น่ากลัวมาก เพื่อนไม่กล้ากลับหอตัวเองเลยเพราะกลัวมันจะรออยู่ข้างล่าง ใครพบเห็นหรือคุ้นๆทักมาบอกหน่อยนะคะ วันนี้จะไปแจ้งความไว้ค่ะมันขึ้นมาห้องเราสองรอบไม่ยอมไปซักทีวนอยู่หน้าหอ ไม่รู้มีเจตนาอะไรทำไมถึงทำแบบนี้ ปลิดระวังตัวกันด้วยนะคะเหตุการณ์ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้ตลอดเลย กลัวมันจะไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก ผู้สื่อข่าวได้ไปสอบถามเรื่องราวจากนักศึกษาสาวและเพื่อนๆ ที่ถูกชายแปลกหน้านำกางเกงในผู้หญิงมาห้อยที่ลูกบิดและเคาะประตู ทราบว่า ในคืนนั้นเธอออกไปกินข้าวกับเพื่อนอีกคนตอนเที่ยงคืนและตอนกลับมาก็ขึ้นห้องมาตามปกติ แต่ประตูหอไม่ได้ปิดเพราะระบบคีย์การ์ดเสีย พอเข้าห้องไปได้สักพักก็มีเสียงคนเคาะห้อง ตนก็คิดว่าพวกตนส่งเสียงดังกันมากเกินไปหรือเปล่า เพราะกำลังถ่ายรูปเล่นกันอยู่ จึงลองไปเปิดผ้าม่านหลังบานเกล็ดก็เห็นผู้ชายผิวเข้มยืนอยู่ จึงถามว่าใครแต่คนที่เคาะประตูก็ไม่ตอบ จึงเริ่มรู้สึกกลัวเลยเงียบกันหมด จากนั้นจึงได้โทรขอความช่วยเหลือจากตำรวจ โทรศัพท์หาแม่ และแจ้งเจ้าของหอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่ามีคนยืนอยู่ที่บันไดชั้นสาม ซึ่งหากคนมาเคาะประตูเพราะส่งเสียงดังก็น่าจะเอาโพสต์อินมาแปะแจ้งเตือน แต่ครั้งนี้ไม่ใช่อย่างที่คิด และเมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดพบว่าชายแปลกหน้าคนนี้วนเวียนอยู่หน้าหอพักนานแล้ว และเดินตามหลังเธอเข้ามาภายในหนึ่งนาทีเท่านั้น ยืนยันว่าไม่เคยเห็นชายคนนี้มาก่อนและคิดว่าไม่ใช่คนในหออย่างแน่นอน จากเหตุการณ์ในครั้งนี้สร้างความกลัวและหวาดระแวงเป็นอย่างมาก จะต้องคอยมองซ้ายมองขวาตลอดเวลา และนอกจากเธอยังมีนักศึกษาหญิงอีกคนหนึ่ง ถูกคุกคามรุนแรงมากกว่าเธอ คือชายคนนี้ได้ปีนถังสีและส่งเสียงครางผ่านมาที่ห้องน้ำหอพักชั้นหนึ่งและดึงลูกบิดประตูด้วย หญิงสาวคนแรกบอกถึงเหตุผลที่นำเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์เพราะอยากจะแจ้งเตือนภัยให้ทุกคนที่เอออยู่ในหอพักโดยเฉพาะผู้หญิงได้ระมัดระวังอันตรายจากภัยคุกคามทางเพศไม่ควรออกไปนอกหอเวลากลางคืน เพราะมันน่ากลัวมากส่วนตัวจะไม่ออกไปข้างนอกตอนกลางคืนอีกแล้ว และคอยสังเกตว่าจะมีคนตามมาหรือไม่ ซึ่งในวันเดียวกันผู้หญิงที่พักอยู่หอเดียวกันได้ใช้เฟซบุ๊กส่วนตัวโพสต์คลิปวิดีโอ พร้อมทั้งเขียนข้อความว่าเมื่อคืนประมาณ หนึ่งนาฬิกายี่สิบห้านาที ห้องเราอยู่ชั้นหนึ่งเราเห็นเหมือนเงาคนแล้วเราก็ได้ยินเสียงคนครางตรงช่องลมห้องน้ำ เราเลยรีบวิ่งมาบอกพี่สาวแล้วสักพักมันก็มาบิดลูกบิดและดึงประตูข้างหลังห้องเรา พี่เราเลยแกล้งโทรหาตำรวจแล้วตะโกนดังๆเสียงบิดประตูเลยเงียบไปพอไปดูกล้องวงจรปิด มันวิ่งหนีไปแล้ววนกลับมาอีกแต่สักพักมันก็ไปใครที่อยู่ห้องคนเดียวล็อกประตูดีๆนะคะ เห็นว่ามีคนโดนคนเหมือนกันน่าจะเป็นคนเดียวกันด้วย